เฮียตี๋ช่วยค่ายมวยต่างจังหวัดเปิดห้องพักฟรี เฮียตี๋ทีเด็ด99ผุดไอเดียช่วยเหลือวงการมวยฝากถึงนักมวยทั่วประเทศค่ายไหนที่มาชกกรุงเทพมีที่พักห้องพักให้ฟรีไม่เกิน3คนนะครับเพียงแสดงบัตรนักมวยเข้าพักได้เลยผมอยากช่วยค่ายมวยต่างจังหวัดประหยัดค่าใช้จ่ายครับเข้าใจว่าตอนนี้ทุกค่ายลำบากมากหากนักมวยค่ายไหนมาชกกรุงเทพมาติดต่อห้องพักฟรีที่ผมได้เลยแสดงบัตรนักมวยพักได้3วันไม่เกิน3คนครับฝากถึงค่ายมวยทุกค่ายทั่วประเทศไม่แบ่งสายแบ่งศึกมาติดต่อที่ผมได้เลยที่ค่ายมวยทีเด็ด99 อินทรมะซอย 9 อัปเดตคู่มวยศึกเชฟบุญธรรมด้วยเหตุผลและความจำเป็นเชฟบุญธรรมตัดสินใจไม่จัดคู่โคตรมวยเด็กครับยอดเพชรเอกกับโจโจ้โดยได้จ่ายค่าฟิตซ้อมตามที่รับปากไว้ส่วนจะมีใครสนใจนำคู่นี้ไปจัดก็ยินดีเด็กจะได้มีรายการชกอุตส่าห์ฟิตซ้อมกันเต็มที่ส่วนคู่มวยที่มาชกแทนสมิงแดงวอจักรวุฒิพบบินเหลี่ยมธนวัฒน์ ดาบดำดวลเดือดเพชรมงคล โปรโมเตอร์ชุนและทีมงานครับประกบดาบดำปตท.ทองทวีดวลเดือดปากกากยอผู้ทรงพลังเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มขยมกันมันแน่เจอกันตุลาคมนี้ส่วนกำหนดการชกที่แน่นอนรวมทั้งสถานที่ชกแฟนๆอดใจรอครับเมื่อกี้พูดถึงสายศึกเชฟบุญธรรมไปแล้วครับยอดเพชรเอกไม่ได้ชกกับโจโจ้ 29-30 โลยอดเพชรเอกชกได้หมดบูมเด็กเซียนลั่นขอแค่ลูกศิษย์ได้ชกในเวท 29-30 กิโลยอมให้ยอดเพชรเอกยูฟ่าบูมเด็กเซียนชกหมดทุกคนกับใครก็ได้ถึงแม้จะเสียเปรียบเวทบ้างก็ตามแม้กระทั่งลูกกอกเพชรเดชเพชรสีทองที่เคยแพ้มาก็ยอมชกสงสารเด็กที่ตั้งใจซ้อมแต่สุดท้ายไม่ได้ชกกลัวเด็กจะท้อซะก่อนหากมีคู่ชกในเวทที่กล่าวมาโปรโมเตอร์ขึ้นป้ายได้เลย โล่เงินพร้อมชกสากลมุ่งแชมป์โลก จากการที่เสี่ยโบ๊ทอัธเดชได้เผยว่ากำลังพิจารณาให้โล่เงินดาวประสารคามแชมป์มวยรอบปูนเสือครั้งที่ 17 ชกมวยสากลอาชีพมุ่งบัลลังก์โลกโล่เงินกล่าวถึงเรื่องนี้ว่าถ้าหากผู้ใหญ่เห็นพ้องต้องกันสำหรับตนในฐานะนักมวยไม่มีปัญหาหรือจะให้ชก2แบบทั้งมวยไทยและมวยสากลอาชีพก็ยินดี และนี่คือข่าวมวยในรอบวันครับท่านเพื่อนชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยครับ